สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend 200 นะครับผม จัดทรงสวยๆนะครับ รถใหม่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ สวยๆเลยคันนี้สีดำด้านนะครับ จัดทรงใส่แฮนด์บาร์พร้อมเบาะแต่งนะครับผม เบาะนี้นั่งสบายกว่าเบาะเดิมนะครับ ท้ายเดิม ล้อยางท่อเดิมนะครับ ชุดสีดำนะครับ เดิมนะครับ ลูกค้าเก่าลอกสติกเกอร์ออกไปนะครับ โดยรวมยังสวยเลยนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ใส่แฮนด์บาร์มานะครับ ด้านหน้าพร้อมที่ใส่โทรศัพท์นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ ใหม่ๆเลย พร้อมใช้งานนะครับ ด้านหน้ามีใส่ชิวหน้ามานะครับ ชิวแต่ง แต่จะมีตำหนิหน่อยนะครับ จะมีรอยร้าวบ้างนะครับ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ นิ่งๆเลย นิ่มๆนะครับ รถโดยรวมสะอาดดีนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ น่าขี่มากคันนี้ เงาๆเลยนะครับ ลืมบอกนะครับผมไมล์อยู่ 21,000 โลนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ